สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป สี่ ที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ หลังจากวันหยุดไปหลายวันเลยนะครับ วันนี้ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ การหารสั้นที่มีตัวหารหนึ่งหลักนะครับ หลังจากชั่วโมงที่แล้ว เป็นการหารยาวนะครับ ซึ่งหลายคนก็สามารถทำได้ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูขอนำเสนอเกี่ยวกับวิธีการหารสั้น นะครับ ซึ่งมีตัวหารเพียงแค่หนึ่งหลักนะครับ การหารสั้นนี้มีประโยชน์ ต่อพวกเรานะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ ในเรื่องอื่นๆได้อีก เพราะฉะนั้น ก็มีความสำคัญไม่แพ้การหารยาวเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ลูกๆพยายาม ทำให้ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ เพราะว่า อาจจะเป็นประโยชน์ต่อตัวลูกเองนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เดี๋ยวไปท่องสูตรคูณกันก่อนครับ ให้นักเรียนท่องตามนะครับ ห้ามขี้โกงนะครับ
สูตรคูณเพลินเพลง
ลองตามไปด้วยนะครับ
บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง
ลองตามไปด้วยอย่าขี้โกงนะครับ ท่องให้ครบแม่สอง
ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบสองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นยี่สิบ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง
ท่องให้ถึงแม่สิบสองนะครับอย่าขี้โกงนะลูก
ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
คูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสอ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง
ง
ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสาม สามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสองสิบหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
หลังจากท่องสูตรคูณเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการหารสั้นนะครับ ที่มีตัวหารเพียงแค่หนึ่งหลักนะครับ ครูจะทำตัวอย่างให้ดูลูกค่อยๆดูนะครับ ครูจะทำให้ดูช้าๆนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ หกพันสามร้อยสี่สิบแปด หาร ด้วยสี่ ตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารเรียกตัวหารนะครับ เครื่องหมายหารและตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหาร โทษครับตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารเรียกตัวตั้ง แล้วก็เครื่องหมายหารจากนั้น สี่นี่คือตัวหาร เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะครับ เวลาลูกเขียน หกพันสามร้อยสี่สิบแปด ให้อ่านกันนิดนึงนะครับ ในเครื่องหมายหารสั้นลูกไม่ต้องใส่จุลภาคนะครับ หารด้วยสี่ คำตอบของลูกนะครับต้องเขียนไว้ ข้างล่างตรงนี้ ให้ตรงกับ ตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งมีสี่หลักนะครับ หน่วยสิบร้อยพันมีถึงหลักพันนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องเขียนให้ตรงกันกับตัวตั้ง ตรงนี้จะเป็นคำตอบนะครับ อ่ะคำตอบ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นคำตอบ เอาละครับ สี่คูณอะไรได้หก สี่คูณอะไร ได้หก เอาใกล้เคียงครับ สี่หนึ่ง สี่ หกลบสี่ เหลือสอง ตรงนี้ครับ ต่อมาครับ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบสาม สี่คูณอะไรได้ยี่สิบสาม เอาใกล้เคียงครับ สี่ห้า ยี่สิบ ยี่สิบสามลบยี่สิบเหลือเศษ สาม เศษไว้ตรงนี้ครับ สี่คูณอะไรได้สามสิบสี่ สี่คูณอะไรได้สามสิบสี่ สี่แปด สามสิบสอง สามสิบสี่ลบสามสิบสองเหลือเศษ สอง สี่คูณอะไรได้ยี่สิบแปด สี่คูณอะไร ได้ยี่สิบแปด สี่เจ็ด ยี่สิบแปด ได้คำตอบแล้วครับ ได้คำตอบแล้วนะครับ ข้อนี้ตอบ ข้อนี้ตอบ หนึ่งพัน ห้าร้อย แปดสิบเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นี่คือการหารสั้นนะครับต่อไปตัวอย่าง ที่สอง ลูกเสร็จแล้วหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ได้ ต่อไปตัวอย่างที่สองครับ แปดพันห้าสิบห้า เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็เครื่องหมายหาร ตัวตั้งจะอยู่หน้าเครื่องหมายหาร หารด้วยเก้า เก้าเรียกตัวหารนะครับ เท่ากับอะไร ขั้นแรกเขียนเครื่องหมายหารสั้น จากนั้นเขียนตัวตั้งลงในเครื่องหมายหารสั้น เวลาเขียนลูกไม่ต้องเขียนจุลภาคนะครับ แปดพัน เขียนให้ห่างกันหน่อย แปดพัน ห้าสิบห้า แล้วก็หารด้วยเก้า แล้วก็เขียนคำตอบนะครับ ถ้าตัวตั้งมีสี่หลักนะครับ หน่วยสิบร้อยพัน ตัวตั้งมีสี่หลัก คำตอบก็จะมีสี่หลักครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตำแหน่งแรกครับ เก้าคูณจำนวนอะไรได้แปด เก้าคูณจำนวนอะไรได้แปด หกใกล้เคียงครับ นั่นคือเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ แปดลบศูนย์เหลือเศษแปดนะครับ แปดลบศูนย์เหลือแปด แล้วก็เขียนแปดไว้ ข้างหน้านะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ แปดคูณอะไรได้แปดสิบ โทษครับ เก้าคูณอะไรได้แปดสิบ เก้าคูณอะไรได้แปดสิบ เก้าแปด เจ็ดสิบสอง แปดสิบลบเจ็ดสิบสอง แปดสิบลบเจ็ดสิบสอง เหลือเศษแปด ต่อมาเก้าคูณอะไรได้แปดสิบห้า เก้าคูณจำนวนอะไรได้แปดสิบห้า เก้าเก้า ได้แปดสิบเอ็ด แปดสิบห้าลบแปดสิบเอ็ด เหลือ แปดสิบห้าลบแปดสิบเอ็ด เหลือ สี่ เก้าคูณจำนวนอะไรได้สี่สิบห้าครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า เสร็จแล้วครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ตอบแล้วครับ แปดร้อยเก้าสิบห้านะครับ ศูนย์แปดเก้าห้า เวลาตอบ ลูกไม่ต้องเขียนศูนย์ข้างหน้านะครับ ให้ตอบได้เลยนะครับ แปดร้อย เก้าสิบห้า จากนั้นขีดเส้นใต้เลยครับ ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สาม สามพันหกร้อยหกสิบเก้า หารด้วยเจ็ด สามพัน หกร้อย หกสิบเก้า หารด้วยเจ็ด เท่ากับอะไร ลูกเขียนเครื่องหมายหารสั้น เราต้องลูกลูกต้องฝึกทำให้ได้นะครับ เพราะว่าพอลูกขึ้นป หก เนี่ย จะนำไปใช้ในการหาหรมหาครน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นลูกต้องฝึกทำหารสั้นให้ได้นะครับ เมื่อเขียนเครื่องหมายหารสั้นแล้ว ตัวตั้งเขียนในเครื่องหมายหารสั้นนะครับ สามพัน หกร้อยหกสิบเก้า เขียนให้ห่างกันนิดนึง ไม่ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคนะครับ หารด้วยเจ็ดครับ คำตอบที่ได้ คำตอบที่ได้ ต้องมีสี่ตำแหน่งนะครับ เพราะว่า ตัวตั้งมีสี่หลักนะครับ ขีดเส้นประไว้ ให้ตรงกันกับตัวตั้งนะครับ เริ่มต้นครับ เจ็ดคูณอะไรได้สาม เจ็ดคูณจำนวนอะไรได้สาม เจ็ดคูณศูนย์ ได้ ศูนย์ เก็บไว้ในใจนะครับ จากนั้นสามลบศูนย์เหลือ สาม เจ็ดคูณอะไรได้สามสิบหก เจ็ดคูณจำนวนอะไรได้สามสิบหก เจ็ดห้า สามสิบห้า สามสิบหกลบสามสิบห้าเหลือ หนึ่ง เจ็ดคูณจำนวนอะไรได้สิบหก เอาใกล้เคียงครับ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบหก ลบสิบสี่ เหลือ สอง เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบเก้า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ลบยี่สิบแปด เหลือเศษ หนึ่ง นะครับ ข้อนี้หารไม่ลงตัวครับ เพราะว่าเศษเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้น เมื่อ เมื่อเราตอบนะครับ จะต้องตอบว่า ห้าร้อยยี่สิบสี่ เศษ หนึ่ง ห้าร้อยยี่สิบสี่ เศษหนึ่ง มันก็ขีดเส้นใต้นะครับ ขีดเส้นใต้ยาวๆ หนึ่งเส้น นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างวิธีการหารสั้น ลูกดูให้เข้าใจนะครับ จากนั้นเดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดกันเลยเป็นไงบ้างครับลูก วิธีการหารสั้นนะครับ ที่ครูได้นำเสนอไปให้ลูกดูนะครับ ดูให้เข้าใจ จากนั้นลูกมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับ หาผลหารโดยวิธีการหารสั้นนะครับ แล้วก็ตรวจคำตอบนะครับ ให้ลูกตอบอย่างเดียวนะครับ ลูกไม่ต้องตรวจคำตอบนะครับ ให้ลูกตอบอย่างเดียว ลูกไม่ต้องตรวจคำตอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การบ้านมีทั้งหมด การบ้านมีทั้งหมด สิบสอง ข้อนะครับ การบ้านมีทั้งหมด สิบสอง ข้อ การบ้านมีทั้งหมด หกสิบสอง ข้อ หน้าที่ หกสิบหก นะครับ กับ หกสิบเจ็ด เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้นะครับ การบ้าน หน้า หกสิบหก ถึง หกสิบเจ็ด อย่างเช่นข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่ง เวลาลูกหารสั้นลูกเขียนแบบนี้ ลองทำดูนะครับ ไม่ยากครับ ทำเสร็จแล้วลูกถ่ายรูปชัดๆเลยนะครับ ถ่ายรูปให้ชัดหน่อย ถ่ายรูปให้ชัดหน่อย แล้วก็ส่งมาให้ครูตรวจให้นะครับ หนึ่งร้อยห้าหารด้วยสาม หนึ่ง เขียนให้ห่างกันหน่อย ร้อยห้า หารด้วยสาม เสร็จแล้วคำตอบนะครับ ลูกเขียนแบบนี้ครับ คำตอบ หนึ่ง สอง สาม เขียนแบบนี้ครับ จากนั้นแบบที่ครูทำให้ดูเลยนะครับ สามคูณจำนวนอะไรได้หนึ่ง เอาใกล้เคียงครับ สามคูณศูนย์ หนึ่งลบศูนย์เหลือ หนึ่ง สามคูณอะไรได้สิบ สามอะไรนะ สาม สาม เก้า สิบลบเก้า เหลือหนึ่ง ทดให้ครูดูแบบนี้ด้วยนะครับ สาม คูณอะไรได้สิบห้า สาม ห้า สิบห้า ไม่มีเศษนะครับ ลูกตอบแล้วครับ ข้อที่หนึ่ง เสร็จแล้วครับ อันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ การบ้านมีสองหน้า เขียนทดให้ครูดูด้วยนะครับ เขียนทดให้ครูดูด้วย เอานะครับ นักเรียนครับ ให้พวกเราทำการบ้านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำเสร็จก็ถ่ายรูปชัดๆนะครับ แล้วก็ส่ง ในไลน์มาให้ครูตรวจให้ นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย ตั้งใจเรียนนะครับ มีความรับผิดชอบ สำหรับชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ